สวัสดีครับผม กบนาครับ วันนี้ครับ ผมมีเรื่องราวและก็ตัวเลขจากแม่แต้มครับ มาบอกทุกคน ยังจำความฝันของเราได้ปะครับที่ว่าเราถูกเลข979ครับ ตัวละหมื่น งวดนั้นครับ ผีตายโหงครับมาบอกเลข ออกตรงๆเลยครับคือ3ตัวแบบไม่ต้องกลับเลยครับคือ979แล้วก็งวดนั้นครับ ก่อนนั้นแม่แต้มแกก็ถูกเลข097เนาะ ถูกเลข3ตัวนี่คือมาหลายงวดมาก แล้วก็ล่าสุดครับคืองวดเนี่ย ฝันล่าสุดเลยเนี่ย คือผีตายโหงครับมาเข้าฝันบอกเลขแม่แต้มอีกแล้วครับผม ตัวเดียวเม็ดเดียวเหมือนกับ979เลย ลองฟังมึงอะไรครับลองเอาตัวเลขนี้มาพิจารณาก็ได้ครับงวดวันที่16กุมภาพันธ์67ผมก็เลยอยากจะเล่าให้ฟัง เราฝันครับ2ครั้งตั้งแต่หลังจากที่เลขออกครั้งหนึ่ง แล้วก็มาฝันก่อนที่จะเลขออกมืออื่นมือฮื้อเนี่ย ฝันอีกแล้ว แกฝัน2ครั้งนะครับเนาะ เดี๋ยวผมจะเล่าฝันล่าสุดให้ฟังก่อน แกฝันล่าสุดเลยครับนี่ก่อนเลขจะออกนี่คือแกฝันว่าเห็นผีตายโหงครับ มาหาแต่ในความฝันคือจำไม่ได้ว่าอยู่ที่ไหน แต่จำได้ว่าเป็นผีตายโหงแน่นอน 1,000,000% ครับ แต่บ่ฮู้ว่าเป็นคนเก่าหรือเป็นคนใหม่เพราะว่าแม่แต้มครับจำบ่ได้ เพราะว่าในความฝันมันมืดและก็ มันคลับคล้ายคลับคาว่าเหมือนจะเป็นคนแก่เหมือนจะเป็น ค่ำๆมืดๆแบบเหม็นๆน้ำชนะแกก็เลยมั่นใจว่าเป็นผีตายโหงแน่นอน 1,000,000% แต่จำไม่ได้ว่าเป็นคนเดิมไหม แต่ฟันธงครับ confirm 1,000,000% ว่าผีตายโหง มาบอกเลข แม่แต้มครับตัวเดียวเม็ดเดียวนั่นคือเลข684ครับ684แล้วก็ระวังครับจะเป็น984ก็ได้ เห็นไหมครับผีตายโหงมาบอกแม่แต้มครับ979แม่แต้มก็ไปซื้อ079 097เห็นบ่แกก็ถูกทั้งหลายงวดเลยครับ งวดนี้ครับผีตายโหงมาบอกเลข684ระวัง984นะครับ684หรือจะมาเหมือนกับ0อีกบ่ เนาะเพราะเป็นผี มาบอกเลขแม่แต้ม684หรือ984หรือจะ084เหมือนกับ097บ่ อย่าเพิ่งมองว่าเป็นหลายเลขครับแต่ว่ามันไม่มีความบังเอิญอีก เพราะว่ามันตรงกับเลขฝัน ไอ้ต่องวดเลย แม่แต้มครับแก บอกว่าแกน่ะได้ยินผีตายโหงนะบอกว่า684ครับ เม็ดเดียวตัวเดียวเลย แต่ว่าแม่แต้มน่ะแกเป็นคนที่ว่าชอบซื้อเลขขึ้นลง เนาะ684กับระวัง984 ถ้าซื้อขึ้นซื้อลงก็ จาก684ก็จะเป็น784แล้วก็ซื้อลงเป็น584นี่คือตัวเลขที่ว่าแม่แต้มแกจะซื้องวดนี้ครับ นี่คือเป็นเลขความฝันล่าสุดของแม่แต้มถ้าหากว่าบ่มัก784กับบ่เป็นหยังครับบ่มัก584บ่มัก984ก็ไม่เป็นไรเราก็เลือกแค่684ก็ได้ เพราะว่าผีน่ะบอก684ถามว่าสวยไหม แม่แต้มก็บอกครับว่า ผีน่ะบอกให้ซื้อตัวละหมื่น เป๊ะอีกแล้วครับ ผีน่ะบอกแม่แต้มให้ซื้อตัวละหมื่นอีกแล้ว แม่แต้มว่า สิซื้อหรือบ่ซื้อเนาะสิซื้อหรือบ่ซื้อเนาะ684เนาะซื้อหรือบ่ซื้อเนาะหรอวะ แต่แกมั่นใจมากครับว่าเป็นเลข นี่แหละเป็นเลขนี้แหละแกจะซื้อครับงวดนี้แกจะซื้อแต่จะซื้อน้อยซื้อเยอะคือแกไม่รู้นะครับว่าจะซื้อตัวละเท่าไหร่ แต่มันเป็นแค่ความฝันครับ ถ้ามันออกตรงๆเหมือนกับ979นะโอ้ย แกจะได้เป็น10ล้านเลยครับ จะได้เยอะเลยแหละเนาะ แกกับฝันบ่ยากนะครับฝันสั้นๆครับหลังจากที่ว่าผีเนี่ยมาบอกเลข684แล้วหลังจากนั้นครับผีเนี่ยเขาก็ย่างหายไปเลยครับ และก็ที่สำคัญครับบ่ได้บอกหลายตัวด้วยซ้ำเลยบอกแค่ตัวเดียว อันนี้คือความฝันรอบแรกเลย ความฝัน อ๋อนี่คือความฝันรอบที่2ความฝันรอบแรกครับหลังจากที่เลขออกแล้วแม่แต้มก็มาฝัน เพิ่นมาฝันว่าเพิ่นน่ะ เห็นตัวเลขครับ เห็นตัวเลขที่ว่า มันเหมือนกับว่า มันจะลอยผ่านหน้าผ่านตาแกแวบแวบ เหมือนกับน่าจะเป็นรถอย่างสักอย่างครับแลนผ่านหน้าปั๊บแล้วมันมีตัวเลขนะครับ ถ้าว่าเปรียบเทียบกับเหมือนกับรถทัวร์ แล้วรถทัวร์มันวิ่งมันจะมีตัวเลขนะเขียนอยู่แม่แต้มแกบอกว่าแกฝันต่องวดแกเห็นเลขก็คือเลข084 074 068นี่คือตัวเลขที่แม่แต้มแกฝันตั้งแต่เลขออกเลยครับนี่คือมันเป็น2อย่าง นะครับเนาะอันนี้คือฝันรอบแรก084 074กับ068นี่คือแกเห็น ฝันรอบแรกเห็นบ่เมื่อกี้ที่ผมบอกว่า แกบอกว่าผีมาบอก684แกก็เลยว่ามันจะมา084อีกบ่มันก็ตรงกันกับฝันแรกเลยครับ งวดนั้นครับผีมาบอก979แม่แต้มแกก็ ซื้อเลข079ด้วยนะ เป๊ะเลย แล้วก็มี งวดพุนครับ ผีมาบอก907มันก็ออก097เนาะแกก็ฝันหลายงวดแล้วก็ถูกเลขหลายงวดมากเลย มันจะมีเลขตัวหนึ่งครับจะมีเลขอีกตัวหนึ่งที่ว่าแม่แต้มแกตามซื้อนะ แม่แต้มแกตามซื้อครับก็คือเลข6 961 961ครับที่ว่าแม่แต้มแกจะตามซื้อคนนี้ครับคือ961ถามว่าเป็นเลขหลายหางบ่ มันก็เป็นเลขเม็ดเดียวครับในความฝันรอบ2ก็คือผีบอก684ตัวเดียวก็ไปกันไว้ครับ อาจจะเป็น984ซื้อขึ้นซื้อลง784กับ584แล้วก็แม่แต้มแกจะตามซื้อก็คือ 961 961ครับแม่แต้มจะตามซื้อส่วนฝันที่ฝันแรกก็คือ084 074 068บ่แม่นว่าบางคนครับถามว่า แกฝันหลายรอบเนาะแกก็เห็นเลขหลายรอบนะแต่หากว่าฝันรอบแรกรอบเดียว มันก็จะบอลเลขหลายโตนะแต่นี่คือแกฝัน2รอบแกก็เลยเล่าความฝันให้ฟังทั้ง2ครั้ง ก็จะพึงว่ากันครับเพราะว่าบางครั้งคนนึงเนี่ยอาจจะฝันตั้งแต่ต้นงวด อาจจะฝันก่อนเลขออก ถ้าถามว่าเลขมันหลายหางบ่มันก็ไม่เยอะครับเพียงแต่ว่าผมมาบอกทีเดียวแล้วก็เอาฝันแรกกับฝัน2มารวมกันมันก็เลยแบบประมาณเบิ่งว่าเหมือนกับเลขหลายตัวใช่ไหมแล้วแต่ว่าเราจะชอบเลขหางไหนครับผมก็เลยเอามาเล่าให้ฟังบางที เลขสมมติว่าทะเลมันออกเนาะเลขออก068จังซี่ มือนั่นคือบ่เห็นกบหน้าบอกว่ากับประมาณนั้นครับผมก็เลยเอาตัวเลขทุกตัวครับมาเล่าให้ฟัง นี่คือความฝันของแม่แต้ม ผมก็อยากให้มันออกเหมือนกับ979เนาะเลขพี่บ่ายยังเสียมาออก979สุดท้ายออกตรงๆแบบไม่ต้องกลับเลยครับ ผีก็บอกให้ซื้อตัวละหมื่น งวดนี้ครับผีก็บอกให้ซื้อตัวละหมื่นครับคือ684แล้วมึงครับสิมาบอ ถ้าออกมาครับโอ้ยดีใจกับแม่แต้มครับแต่ที่นี่ครับแม่แต้มแกก็ไปซื้อเรียบร้อยแล้วครับ แกซื้อลอตเตอรี่ไปครับเผื่อมันอาจจะเป็นรางวัลที่หนึ่งเนาะเพราะว่าแกฝันแล้วมันเลขเข้าเลข3ตัวเนี่ยบ่อยมาก และก็ส่วนใหญ่มันจะเป็นเลข3ตัวบนซื้อไว้ครับเผื่อจะเป็นรางวัลที่หนึ่ง ผมต้องบอกครับว่ามันเป็นเลข2อย่างก็คือฝันแรกกับฝันที่2แค่นั้นครับผมลองพิจารณาเบิ่ง ถ้าหากว่าผมบอกเอามาเล่าเดี๋ยวกะ สิบ่มีแนวทางเนาะเพราะว่าแกก็เคยฝันได้ตรงๆนะ ฝันได้ตรงๆแล้วแต่ว่าเราจะชอบหางไหนนะครับเนาะก็คือแกเป็นคนที่ว่าบ่ค่อยซื้อเลขตัวเดียวเหมือนกันครับ เนาะ ทั้งหมดก็นี่เป็นความฝันของแม่แต้มครับฝันแรกกับฝันที่2 16 กุมภาพันธ์67ขอให้ทุกครับถูกลอตเตอรี่ทั่วหน้าครับผมขอบคุณหลายสวัสดีครับ